อะไรพูดดิพูดดิ มาวีรกรรมของไอ้เปียกแล้วจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับให้พูดไหม
ไม่กล้าพูดหรอกไม่กล้าพูด
พูดดิพูดดิพูด
ไม่เอาถ้าพูดเจ็บคู่นะ
โอเคโอเคโอเคน้องโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่กล้าหรอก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 
ฟังนะฟังนะเจอคนเมาใน STAR TOWN เป็นผู้หญิงแล้วสวยอ้าวถูกไหมให้กูเล่าต่อเปล่า
เอาดิเอาดิ
เอาละเอาละเพื่อ
เอาดิเอาดิ
บอกแล้วผิดที่ไว้ใจอ่ะ
เออเหมือนกันเลยไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วท้ากูเพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะแล้วพูดทำไมอ่ะ
ท้าดิอย่าท้าดิ
อ้
าวแล้วท้าเพื่อ
เบื่อไอ้เหี้ย
ไม่กูบอกไม่มึงอ่ะกูบอกไปแล้วว่าอย่า
พี่ตอนไม่ได้ทำอะไรแล้วนี่
เออว่าแต่ไอ้ตั้มมาเป็นสงกรานต์อ่ะ
ไอ้พี่เป็นไรชอบพูดให้กูโดนไหน
ให้พูดเปล่าให้พูดเปล่าให้พูดเปล่าพี่ตอนให้พูดเปล่า เดี๋ยวขายแม่งเลย โหเฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาเปียกอะไรเนี่ย
ดูแปลก
หนุ่ยเหี้ยเปียกนี่ เอาเปียกเอาเปียกเอาโอเคโอเคน้องโอเคไม่เอาอะไรอะไร ไม่ เอาเป็นอะไรเนี่ยเปียกเป็นอะไรเนี่ย
ๆนะ
ตัวมึงไงเหี้ย มึงให้กูขายไหมมึงให้กูขายไหมไอ้ซัดมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่แม่งวนมาหาผมมาผมจะเล่าให้ฟังเรื่องไอ้เปียกนะครับ จะเล่าเรื่องไอ้เปียกให้ฟังนะครับหนึ่ง <laughs> นะครับเมื่อวานนี้นะครับมัน <laughs> หนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ไอ้เปียกเนาะมันผมไปเจอสาวอยู่ตรงนี้เจอสาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วไปกับไอ้เปียกนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นอะสาวคนนั้น <laughs> สาวคนนั้นบอกว่า พี่ชอบหนูไหมพี่ชอบหนูไหม ไอ้เปียกก็หุยเสียงขาวเสียงขาวแล้วทีเนี้ยครับพอมันไปจีบเขาแล้วก็พาเขาไปบนรถกับผม ไปอยู่ตรงนู้น หลังจากนั้น <laughs> ไอ้เปียกบอกว่าทีเด็ดนะทีเด็ดนะ ไม่พัง มันบอกว่าทีเด็ดนะทีเด็ดนะแล้วทีเนี้ยมันไปล่อให้เขาเปิดกล้องให้ดูนะครับ <laughs> มันไปหลอกเขาให้เปิดกล้องให้ดูนะ มันรู้อยู่นะมันรู้อยู่นะเดี๋ยวมันไปเล่าให้เขาผมได้ยิน อันนี้มันไปหลอกให้เขาเปิดกล้องให้ดูอ่ะ เออ แล้วคนนั้นอ่ะก็เปิดให้ดูด้วย
ได้ครับโอเค
แต่ไม่ใช่ของผมนะของไอ้เปียกคนที่อยู่ในทวิตอ่ะที่ผมบอกไปก่อนหน้าเด็กไอ้เปียกที่ผมให้เบอร์ไปอ่ะ ไอ้เปียกชอบจริงนะคนนั้นน่ะน่ารักด้วย ได้เปิดกล้องด้วย ถามว่าจอนไหมเขาบอกไม่จอนเขาบอกไม่จอน เออ มันขายกูดิ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอก
เออสะดุดล้ม
เอาพี่ไปอยู่ในสต็อกด้วยได้ไหม
อะไรนะคะ
เอาเขาไปแล้ว
พี่ไปอยู่ในสต็อกด้วยได้ไหม
พี่ดีไหมล่ะคะ
พี่เร็วอ่ะ
อ่ะตั้ม
หนูก็เร็วเหมือนกันค่ะ
ตั้ม
ครับพี่ต๊อด
มานี่เล่าอะไรฟัง มึงจำเมื่อวานได้ไหม
อ่าฮะจำได้จำเรื่อง
ไอ้เปียกอ่ะ
พูดสักนิดนึง
ก็ที่มันอยู่ในเทคกับพี่แล้วมันที่มึงบอกว่าคุยอะไรกันนะที่พี่บอกมึงอะ
ที่มีผู้หญิงในทีเอส
อ่ะ
งานเปิดแล้ว
นะฮะจำได้
อ่าทำอะไร
ไม่รู้มันก็เต็มบบไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ได้ฟังเยอะมันเต็มบบเอาง่ายเอาลากผู้หญิงเข้ามาในทีเอสแบบเอามาอวดอะพี่อะเอาง่าย เออเอาผู้หญิงมาอวดเอาผู้หญิงมาแบบ คือ รู้แล้วว่าสาวเยอะเอาง่าย
พี่โอชาพี่ทำอะไรครับ
แต่แม่งเกินไป
เอาหล่อเลย แล้วมีการนัดจบนัดเจอด้วยเฮีย
เปียกกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้านี่มันเอาในซีด้วยเหรอกูเห็นจะมันเอาซีเข้าบ้าน
ก็ผู้หญิงอะตอนแรกเขายืนอยู่ตรงนี้เขายืนอยู่ตรงนี้ แล้วทีเนี้ยเขาบอกเขาอกหักว่ะแล้วมันได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยใครอกหักวะมันก็มาจอดตรงนี้ แล้วผู้หญิงแล้วมันก็มาจอดนี้แล้วมันก็พาผู้หญิงขึ้นรถ หลังจากนั้นก็พากันไปคุยที่นู่นที่นี่ และไอจงไอจีแล้วด้วยนัดเคมเลย
เคยทำไหมครับ
ไม่เคยครับ ไม่เคย
แต่พี่ผมทำบ่อยนะชื่ออะไรต่อเต่าทำบ่อยบ่อย
คือ
ไม่พี่ไม่ใช่พี่
พี่ตอน
อยากวัดโป๊กว่ะ
พี่ตอนมีรถแรงให้ยืมสักคันไหมพี่
ไม่มีเลยว่ะมีแต่ GTB
เอา GTB ก็ได้พี่
เอา GTB เหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อยากวัดโป๊กว่ะไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้อันนี้อุ้ย
ไม่เมาครับไม่เมาไม่ได้กิน
เนี่ยนี่นี่
ไม่กินอะไรเงี้ยนะเพื่อน
เอ้ยหวังพี่เจอสาวมึงด้วย
สาวไหนครับ
สาวมึงเดินกับ ใครไม่รู้อ่ะเขาบอกเจอข้างทางอ่ะ พอดีแล้วอุ้มกันด้วย แล้วกอดกันปันงูเขียวด้วย
สาวคนไหนวะพี่บอกสีผม
หัวเขียวอ่ะ
หัวเขียวอ๋อ
ซีนัวเหรอ
เออเขาบอกว่าไม่ได้เองไปทำเขาอกหักเหรอ
ไม่ได้คุยแล้วครับพี่ชาย
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไปเรื่อยนี่แหละพี่
รักเมาเนาะเอาเวลาไปรักใครใช่ไหมล่ะ
ชีวิต
ทิ้งเขาแล้วเนี่ยไหนโอ้อยู่นั่นเออไอ้ผู้ยี่นี่เคมแป๊บนึงนะเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรหนูเธอมานี่เธอโอ้ยนี่เคมเลยนี่หว่าเออเฮ้ยเฮ้ย
โลครับผมม่วงไม่ได้จะบอกครับนี่นะ
เฮ้ยเปียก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  อะไรพี่ไม่
ครับผมม่วง
เอาแล้วแต่ไอ้เปียกเอาแล้วแต่นะเฮียเบื่อ
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไอ้ตั้ม
ครับพี่อาร์ต
กูว่ากูจะขาย
หมูกรอบครับ
ขายแล้วครับ
อะไรเปียก
ดีอะเนี่ยซื้อมาฟรี
กรอบมีแฟน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเยอะ
หยอกหยอกไปเลยเนี่ย
มันฟรีเพราะฝีมือแล้วไม่ได้เกี่ยวกับไอ้คอมแล้ว
โอ้โห
นะ
โอ้โหแรง
รุนแรงมากเลยอะเนี่ย
ว่าพี่อาร์ตแรงพูด
กูแค่นี้กูเศร้าพอแล้วเว้ย
ตายดิ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
แล้วไปนอนกี่โมง
ไม่ใช่
ไอ้กูพูดไหมไอ้ตัวเนียนๆที่มาบ้าน
ไอเปียกเมื่อกี้รับหลังมึงเต็มเลยทุกคนเลย
มีคนมาบ้านด้วย
กูรู้หมดอะ
จำไม่ได้
ไปนอนกี่โมงอะ
พอดีว่า
เดี๋ยวว่าจะไปแล้ว
หวังอะไร
ไม่ตื่น
โอเคครับฝันดีนะครับ
ฝันดีครับผม
หมายถึงหวังเงินหวังทองปะคะ
หวังคุณได้ไหม
อันนี้จะไปตอนไหน
แม่งเวลาเศร้าเวลามาเป็นตลอด
ตี 3
ดีๆนะคะหนูเฮียนะคะหนูบอก
เฮียกับเฮียมาเจอกันไหมล่ะลองดูไหมว่าใครเฮียกัน
อะไรนะ
เฮียกับเฮียมาเจอกันไหม
บ๊ายบายครับ
โอเคค่ะจะได้โคตร
เอ้ยมึง
เจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้
บ่ายเลยวะ
หยอกเล่นค่ะ
บ๊ายบายครับ
ไอ้เฮียเปียกไอ้เฮียเพื่อ
ผมว่าผมอยากเล่นเลยครับ
เฮ้ยกินไม่บ่ายเลยวะหลายใจหรอ
อะไรพูดดิพูดดิ มาวีรกรรมของไอ้เปียกแล้วจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับ
เอาดิ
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 ให้พูดไหม
ไม่กล้าพูดหรอกไม่กล้าพูดหรอก
พูดดิ
ไม่เอาถ้าพูดเจ็บคู่นะ
โอเคโอเคโอเคน้องโอเครู้เรื่อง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 
พูดเจ็บคู่นะ
ไม่แต่กูแค่แป๊บเดียวนะแต่มึงยาวนะกูทั้งคอมแคสคอมอะไร
เจ็บคู่กูบอกกันนะเจ็บคู่นะ
เอางี้ให้กูพูดว่ากูอ่ะรู้แต่กูรู้นิดเดียวแต่กูพูด
ไม่กล้าหรอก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 
ฟังนะเจอคนเมาใน STAR TOWN เป็นผู้หญิงแล้วสวยอ้าวถูกไหมให้กูเล่าต่อเปล่า
เอาดิเอาดิ
เอาเลยเอาเลยเพื่อ
เอาดิ
แล้วก็ไป add ไอไม่รู้ว่า IG หรือว่าหรืออะไรแล้วก็ call ไปหาเขาอ้าวแล้วไงต่อไม่รู้แล้วหลังจากนั้นพอกูเล่นโป๊กเกอร์อยู่แค่นั้น
อันไหนบอกสาวสี่
ไม่ใช่กูหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่กูด้วยหนึ่งในนั้นไม่ใช่กูด้วยเราไปดูได้
เรื่องจริงกูบอกแค่นี้แหละใคร
อันนั้นก็ต้อง
ไม่รู้หรอก
เลย
โง่ไม่ใช่กูอ่ะ
ไม่ใช่กูอ่ะ
ไอสองคนนี่แหละไอของไอสองคนกระต่ายบนหัว
อะไรมึงอะไร
ไม่รู้ใครใครไม่ก็ใครอ่ะสักคนอ่ะ
เอาง่าย
แล้วเวลาบอกแล้วผิดไปที่ไว้ใจอ่ะ
เออเหมือนกันเลยไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วท้ากูเพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะแล้วพูดทำไมอ่ะ
อย่าท้าดิอย่าท้าดิ
อ้าวแล้วท้าเพื่อ
เบื่อไอ้เหี้ย
ไม่กูบอกไม่มึงอ่ะกูบอกไปแล้วว่าอย่า
แต่พี่ตอไม่ได้ทำอะไรแล้วนี่แต่เปียกอะทำแต่พี่ตอไม่ได้ทำอะไร
ใช่ใช่ผมทำเองผมทำเองหมดเลยผมเป็นคนทำเองหมดเลย
เห็นไหม
ผมทำเองหมดเลยผมทำเองหมดเลยผมทำเองหมดเลยผมทำทุกอย่างแหละพี่ตอนไม่เคยทำพี่ตอนไม่เคยเริ่มพี่ตอนไม่เคยยุพี่ตอนไม่เคยสั่งพี่ตอนไม่เคยแบบเอามาให้ผมทำเองเนี่ย
ใช่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ถูกไม่ต้องมาชนหรอกแต่มันเรื่องจริงนี่
เฮียทั้งคู่จบ
เออ
แหมพ่อคนดีไอ้เหี้ย
ขวาร้าย
มึงก็ใช่ย่อยนะร้านลงร้านเหล้าอ่ะ
เออ
ให้พูดเปล่าให้กูพูดเปล่า
เอาดิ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 เอาเลยตอนหน้า3,000น่ะ
อะไรเพื่อน
ตอนหน้า3,000คนน่ะดิ
กลัวมึงไม่กล้าหรอกกลัวมึงไม่กล้า
กูไม่เคยกล้าหรอกอย่างนี้เลยนะเพื่อนกูไม่เคยเลยนะเพื่อน
ไม่กล้ามึงก็เลิกพูด
มีบทคลิปกูมีคลิปตรง TikTok ที่มึงซ่อนไปด้วยเพราะกูแฮก TikTok ได้
เออ
เอาดิเอาดิเอาดิมึงกล้าพูดมานิดนึงนิดนึง
ไอเดี๋ยวนะไอ
นิดนึงก็ไม่กล้าพูดเลยเหรอ
เด็กเนี่ยน่ารัก
มีร้านเหล้าด้วยเหรอแล้วไอเด็กข้างห้องที่
ดูลูกผมเด้
คอนโดนี่ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อะไร
เฮ้ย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 พูดได้เหรอไอ้เขือมีหญิงแล้วพี่หมูไม่ได้พี่
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้เปียกเป็นไรมึงไม่เคยอะไรกับมึงเลยนะเพื่อน
โทษโทษเพื่อน ไม่แต่มึงเอาไอ้หัวเขียวมาได้หัวเขียวว่านั่นแม่งแซะซีกันมาละ
เออเอาจริงนะ
ไม่เอาไม่เอา
จริงนะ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 
มาแซะอะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ไอ้ตัวนั่งเนี่ยตัวนั่งอยู่เนี่ย
อ่ะ
เอา
ไอ้ตัวนั่งนี่นอนอย่างเดียว
กูใส่สะอาด
กินนอนเล่นเกมไอ้ตัวนั่งนี่
ไม่ กูใส่สะอาดนะ
อันก็ร้ายกันทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยแต่อยู่ที่ว่าใครจะร้ายเงียบใครจะร้ายนี่
แน่ไรเงียบแล้วมึงไรเงียบไหมไอ้เปียก
อะไรผมไม่มีใครตอนหน้า
อ้าวแล้วที่เอามานี่คือไม่ใช่ไหม
อุ้ย
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยอยู่ด้วยกันขายกันพังอ่ะ5-6 ตัวบาทอ่ะ ไปดีกว่าวะเหี้ย ขายกันพังจริงนะ พี่พีเคสวัสดีครับ
อ้าวพี่พีเค
ยิ่งไอ้เขือตัวขายเลย สวัสดีครับ
สวัสดี
ยิ่งไอ้เขือตัวขายเลยไว้ใจไม่ค่อยได้เลย ไก่เปียกเนี่ย
พี่พีเคไปไหน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปรับกัน
โอเคฮะ